คุณเคยเจอระบบที่มี Risk Reward Ratio สูงถึง สิบ เท่าไหมครับ เราจะมาไขความลับจับข้อมูลจากสถิติ วันนี้ผมไม่ได้มาสอนแค่การลากเส้นเชื่อมจุดนะครับ แต่จะพาไปดูlogic ของการไหลของราคาหรือ liquidity flow ว่าทำไมเส้นนี้ถึงทำงาน และเราจะหาจุดเข้าที่มี Risk Reward Ratio ที่สูงมากขึ้นได้อย่างไร เทคนิคในวันนี้เราจะใช้กราฟเปล่านะครับ ซึ่งการใช้ indicator หรือกราฟเปล่า ไม่ได้การันตีว่าใครจะประสบความสำเร็จมากกว่าใครนะครับ การเทรดเราชนะกันด้วย risk management หรือการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ยังมีปัจจัยร่วมอีกหลายปัจจัยที่ทำให้คนคนหนึ่งสามารถเทรดได้สำเร็จได้ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของเรานะครับ ผมต้องย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าสถิติที่ผมมาแชร์เป็นเพียงผลการ backtest แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัว เนื้อหานี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่การชี้ชวนลงทุน ทุกระบบมีจังหวะแพ้และชนะ ควรฝึกด้วยพอร์ต demo จนชำนาญก่อนนะครับ หรือ backtest ในกราฟนิ่ง หรือกราฟเคลื่อนไหว จนรู้สึกว่าเข้าใจระบบเทรดแล้ว ค่อยลงสู่สนามจริงนะครับ เทคนิคแรกคือการหาจุด anchor point ที่มีความหมาย ไม่ใช่การลากแบบมั่วๆนะครับ เราจะหาจุด anchor point หรือจุดยึดหายังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยขอหยุดกราฟไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ย้อนกราฟกลับมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ อ่ะโซนนี้สวยเลยนะครับ เราใช้trend line นะครับ จับสวิงที่หนึ่งนะครับ มาสวิงที่ สอง จับบริเวณโซนหางหรือเนื้อก็ได้นะครับ จุดสำคัญคือเราไม่ได้ต้องการความเป๊ะหรือแม่นยำอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ แต่เราต้องการโซนที่มีนัยสำคัญที่มีโอกาสที่กราฟจะเป็นไปในทิศทางของโครงสร้างใหญ่นะครับ เราเป็นเทรดเดอร์เราต้องศึกษาข้อมูลจากสถิตินะครับ เมื่อเราศึกษาสถิติแล้วนะครับ เราเห็นว่าสถิติเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นบ่อย เราจึงใช้สถิตินั้นมาเป็นการคาดการณ์ทิศทางของราคาที่มีโอกาสเกิดขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับ เรามาดูวิธีการหาจุด anchor point นะครับ เมื่อเขาสร้าง swing low ไว้แล้วยก low ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณโซนนี้นะครับ มีการทำ high ไว้นะครับ อ่ะนะครับ แต่เขายังไม่ทำ high ที่สูงกว่า high เดิมขึ้นไป ถูกต้องไหมครับ ตรงโซนนี้เราก็ใช้เป็นเงื่อนไขในการตีโซนได้นะครับ แต่ในคลิปนี้ก็อาจจะยังไม่พูดถึงนะครับ เดี๋ยวจะสับสนกัน เรามาดูกันที่โซนนี้กันก่อนนะครับ ก็คือ low สอง low นี้นะครับ low หนึ่ง low สอง เราจะได้เท่ากับโซนที่มีโอกาสเกิด low สามนะครับ ก็คือ low ที่สูงกว่า low เดิมนั่นเองนะครับ จังหวะที่เกิด low สามเนี่ยเราไม่ต้องรีบ take action ก็ได้นะครับ เมื่อเกิดการสร้าง price action นะครับเนี่ยยืนแท่งได้นะครับ ปิดแท่งเขียวแบบนี้นะครับ อ่า เรา take action เข้าไปเนี่ยแล้ววาง เอส แอล ใกล้ๆนะครับ ในบางครั้งเนี่ยโดน clear เอส แอล ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากโดน clear เอส แอล นะครับ หรือไม่อยากหวั่นไหวในจังหวะที่เข้าแล้วกราฟต้องมาย่อ เราก็สามารถศึกษาจากจุดเข้าก่อนหน้าที่เป็น swing low ได้นะครับ เราสังเกตจุดเข้าทั้ง สาม จุดมีอะไรที่คล้ายกัน จุดนี้นะครับมีการกลับตัวนะครับแล้วดันราคาขึ้นมานะครับก่อนที่เขาจะขึ้นมาเขามีอะไร มีการย่อ หนึ่ง ครั้งนะครับปิดเป็นแท่งแดงแล้วก็มีการปิดเป็นแท่งเขียวนะครับกราฟเนี่ยวิ่งได้ไกลมากๆนะครับบริเวณโซนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับลงมาปิด price action นะครับมีการย่อลงมาทำหาง แล้วดีดกลับขึ้นไปปิดเป็นแท่งเขียว เริ่มเห็นหรือยัง คุณเห็นพฤติกรรมทำซ้ำหรือยังครับ จุดนี้เหมือนกันไหม ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะครับ จุดนี้นะครับ เช่นเดียวกัน เกิดที่โซนมีนัยสำคัญนะครับ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เราจะเห็นว่าเขาสร้าง price action และมันบังเอิญเกิดที่โซนที่มีนัยสำคัญนะครับ ย่อลงมานะครับ ปิดเขียวแล้วก็ดันราคาพุ่งขึ้นไปเลย คุณเห็นไหมครับว่ามันเหมือนกับ สอง จุดเมื่อสักครู่เลย ถ้าเราไม่อยากเข้าแล้วรอให้กราฟย่อแล้วมาลุ้นว่ากราฟจะต้องโดน เอส แอล ไหมนะครับ เราก็แค่รอให้เขาสร้างจุดเข้าที่มีโอกาสไปได้ทันที อย่างเช่นบนโซนนี้นะครับ ระยะ Risk Reward Ratio ตรงจุดนี้วิ่งมาได้ไกลถึง ที พี เจ็ด เท่านะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ที พี เจ็ด เท่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ และไม่ได้หมายความว่าคุณรู้เทคนิคแล้วจะสามารถทำได้นะครับ หลายคนทักเข้ามาถามผม อยากรู้วิธีการ run trend ร้อยละเก้าสิบ ถามเรื่องเทคนิค แต่ไม่เคยถามเรื่องการบริหารจิตใจและอารมณ์เลย คนส่วนใหญ่มองอะไรแบบผิวเผิน คำถามคือคุณสามารถสอนให้คนวิ่ง สิบ กิโลได้ในวันเดียวไหม ทั้งที่เขาไม่เคยวิ่งเลย บางคนวิ่งไม่ถึงร้อยเมตรก็ล้ม หรือที่หนักกว่านั้นก็คือ เขายังไม่สามารถยืนทรงตัวได้เลย สิ่งที่ผมเน้นย้ำทุกคลิป นั่นก็คือ เราต้องมีการฝึกฝนในการเก็บระยะ RR หนึ่งต่อหนึ่ง เท่ามาจนชำนาญแล้ว ไม่งั้นเนี่ยคุณจะทรมานมากในการถือออเดอร์ชุดนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นมือใหม่นะครับ ไปเริ่มให้ถูกที่ติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูก ผมได้ใส่ความรู้ที่จำเป็นไว้ในสมาชิกระบบเทรด เอ็ม ห้า Secret System แล้วนะครับ คนทุนน้อยควรปั้นพอร์ตยังไง คำนวณ lot size แบบไหน ถึงจะเหมาะกับมือใหม่ และเทรดใน Time Frame อะไรถึงจะเหมาะสมกับเงินทุน ใครสนใจก็เข้ามาดูได้ในสมาชิกนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูจุดนี้กันก่อนนะครับ จริงๆ จุดนี้เราไม่ต้องรอให้เขายก low สมบูรณ์ก็ได้นะครับ เขาสร้าง พี เอ กับตัว แล้วก็ตามด้วย พี เอ Confirm เราเข้าได้เลย วาง เอส แอล ที่ พี เอ ระยะกำไรตรงจุดนี้วิ่งมาชนต้านนะครับ ก็วิ่งอยู่ประมาณ ห้า เท่านะครับ หลังจากที่เขาวิ่งขึ้นมาเป็นเทรนด์นะครับ เราก็จะได้จุด anchor point ที่สองนะครับ ตรงบริเวณโซนนี้ แล้วก็ anchor point ที่สามนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้จุด anchor point ที่ได้มาเชื่อมโยงไปหาโซนถัดไป เราจะเห็นว่ากราฟดันราคาขึ้นไปนะครับ แล้วย่อกลับลงมา ในจังหวะที่เขาย่อกลับลงมาตรงโซนนี้เนี่ย อย่าเพิ่งไปสวน buy นะครับ เราต้องรอให้เกิดสัญญาณของเทคนิคที่ สอง นั่นก็คือการ rejection จุดนี้เราจะเห็นว่าเขามีการปิด price action นะครับ แต่ยังไม่ถึงโซน trend line ดีนะครับ เราเรียกว่าการ rejection หรือการปฏิเสธราคาที่จะลงต่อนะครับ หลายคนรีบเข้าจนเกินไป เห็น price action ตรงจุดนี้ก็เข้าเลย ซึ่งไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ถ้าเราจะเข้าตรงจุดนี้เนี่ย เราควรใช้ความเสี่ยงที่ต่ำมากๆนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ retest trend line แต่จริงๆแล้วจุดนี้ไม่ควรเข้านะครับ เพราะว่าเขาเป็นเพียงแค่จุดที่เขาสร้าง rejection หรือการปฏิเสธราคาที่จะลงต่อ และถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ จุดนี้ยังไม่เข้าเงื่อนไขที่เราจะใช้ในการ take action buy ถ้ายังไม่เข้าใจกลับไปดูเงื่อนไขของจุดเข้าก่อนหน้า เรามาดูกันที่จุดนี้นะครับ เขามีการ retest เส้นนะครับ มีการปิด price action ที่สองนะครับ เราก็ take action buy อ่าเรา take action เข้าไปที่ price action ที่ สอง แล้วคาดการณ์ว่ากราฟจะขึ้นนะครับ เขาก็ลงมาเคลียร์ เอส แอล ได้นะครับที่แท่งนี้นะครับ จุดนี้เราจะเห็นว่าเขาสร้าง price action ฝั่ง buy ขึ้นไปใหม่นะครับ เราก็แค่รอให้เขาสร้าง price action confirm ว่าจะขึ้นจริงๆ ก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับ ใช้ price action สอง price action ในการ confirm นะครับ สังเกตไหมครับว่าเมื่อเราเข้าถูกทางแล้วกราฟจะเป็นยังไง ลองพิมพ์มาบอกกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับ จุดนี้เราจะเห็นว่าเขาวิ่งมาได้ค่อนข้างไกลนะครับ Risk Reward Ratio ตรงจุดนี้เนี่ยหนึ่งต่อ สิบ เท่านะครับ เยอะกว่าเมื่อสักครู่นี้อีกด้วยซ้ำนะครับ หลายคนเนี่ยพอได้กำไรแล้วนะครับ มีความมั่นใจมาก เสี่ยงมากขึ้นหรือ over trade all in ก็มี ท่องไว้เสมอว่าตลาดนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ สิ่งที่ทำให้เราอยู่รอดได้ในระยะยาวคือ risk management และจุดที่ทำให้คุณแตกต่างจากเทรดเดอร์ทั่วไป นั่นคือการรักษาวินัย เทรดมาสักระยะนะครับ มาเจอกับโซนนี้เข้าไปนะครับ ถ้าคุณ buy เข้าไปแล้ว over trade เพราะเกิดจากความมั่นใจของโซนต่างๆ ที่คุณทำกำไรมา แต่สุดท้ายกราฟกลับวิ่งไม่ถึง ที พี มันจะทำให้คุณขาดทุนมหาศาลและกำไรที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยสูญหายไปอย่างเปล่าประโยชน์นะครับ เราจะเห็นจุดนี้มีการสร้าง price action จริงนะครับ และดันขึ้นไปจริงแต่แท่งเล็กมากๆนะครับ เราจะเห็นว่ามีการ rejection ของแท่งเขียวแต่เป็นแท่งที่ volume ต่ำนะครับ แสดงว่าการปฏิเสธราคามีสิทธิ์ที่จะล้มเหลว สิ่งที่เขาทำไว้คืออะไร ตรงจุดนี้ high ต่ำกว่า high เดิมนะครับ เราได้ high ที่ หนึ่ง high ที่ สอง ที่จุดนี้ ซึ่งเป็นจุด anchor point นั่นเองนะครับ ถ้าเราตี high ที่ สอง ที่บนโซนนี้นะครับ ตั้งเข้าไปเนี่ย จุดนี้เขาสามารถ break ขึ้นไปยืนได้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ยังไม่ใช่ที่เป็น high ที่สองนะครับ จุดที่เป็น high ที่ สอง ก็คือบริเวณโซนนี้นั่นเองนะครับ อ่า มันแปลกไหม สร้าง high ที่สองนะครับ มีการสร้าง price action retest แล้วร่วงนะครับ หลุด trend line ขาขึ้น เปลี่ยน trend เป็น trend ขาลง สร้าง price action กลับตัว แล้วก็กลายเป็นจุด anchor point เมื่อเขาไหลลงนั่นเอง เราจะเห็นว่าเขามีการสร้าง price action ที่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ confirm ว่าจะลงต่อด้วย price action ที่ สอง จุดนี้ก็กลายเป็นจุด take action sell ได้นะครับ เรา sell ที่จุดนี้นะครับ ระยะกำไรวิ่งมาสูงสุดเท่าไหร่ หก เท่านะครับ key สำคัญนะครับ เวลา back test กราฟนิ่งเนี่ย ให้เก็บข้อมูลระยะวิ่งสูงสุดว่าเขาเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน แล้วระยะวิ่งไกลเท่าไหร่ จุดสำคัญที่สุดคือจุดไหนที่คุณสามารถทนถือได้ไหว จุดนี้เราจะเห็นว่าเขาวิ่งมาจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ กราฟที่ผม back test เป็นกราฟ สาม จุดทศนิยมนะครับ ก็วิ่งมาประมาณ ห้าพัน จุด กราฟเนี่ยดันราคาขึ้นมานะครับ เกิดการ rejection สร้าง price action กลับตัว หลังจากนั้นเขาก็สร้าง price action confirm เพื่อลงต่อ จุดนี้เป็นจุด take action sell ของเรา อ่ะ วิธีการคาดการณ์กำไรง่ายๆนะครับ อันนี้อาจารย์ผมสอนมาอีกทีหนึ่ง ผมเก็บตรงนี้เลยนะครับ ประมาณ สาม เท่านะครับ ไม่สนรับด้วยนะครับ มาดูกันว่ากราฟเนี่ยจะวิ่งชน ที พี ได้ไหมนะครับ ปั้ง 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 ไหลลงมานะครับ ชนได้ไหมเรียบร้อยนะครับ ชน ที พี สาม เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ จุดเนี้ยเราจะทำอะไร เขาเป็นเทรนขาลงมาใช่ไหม เราตีดักไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าเขามีโครงสร้างที่จุดนี้นะครับ เราก็ตีมาได้เป็นโครงสร้างย่อยนะครับ แต่ไม่ใช่โครงสร้างที่เราจะใช้เพื่อรอ price action ในการ take action sell นะครับ เราดูกันต่อไปว่าเขาจะทำยังไง อ่า ขึ้นมานะครับ สร้าง price action ถ้าเขาสร้าง price action อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะ take action ต่อนะครับ อ่า เห็นไหมครับ จุดเนี้ยเป็นจุดที่หลาย ๆ คนเนี่ยพลาดนะครับ โครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างย่อยนะครับ โครงสร้างหลักของเขาจริงๆก็คือโซนนี้นะครับ เรามาดูกันต่อว่าเขาขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีการ rejection ที่โซนนี้ไหมนะครับ อ่า ชนแล้วทำหางนะครับ เขาจะสร้าง price action ได้ไหม ทะลุขึ้นไปเลยนะครับ ทีนี้ทะลุขึ้นไปเลยเนี่ย เราต้องทำไง เราต้องวางแผนใหม่นะครับ เราต้องมองว่าตรงนี้เป็น swing low ถ้าเขาจะขึ้นจริง เขาต้องทำอะไร เขาต้องทำ low ที่สูงกว่า low นี้นะครับ มาดูกันว่าเขาจะทำได้ไหม มีการดันราคาขึ้นไปนะครับ ย่อกลับมา retest trend line ตรงจุดนี้ ถ้าปิดเขียวได้แล้วสร้าง price action ต่อ เราจะเข้า buy นะครับ อ่า ปิดเขียวได้นะครับ รอสร้าง price action อีกครั้งหนึ่งทำได้ไหม ยังไม่ชัวร์ที่จะขึ้นนะครับ อ่า แท่งนี้เป็นจุด anchor point หรือยัง ยังนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ทำ พี เอ ที่สูงกว่า พี เอ เดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้างานจริง ผมเจอแท่งแบบนี้ผมก็ take action buy แต่จะใช้หลอตที่เล็กลงนะครับ ระบายเข้าไปที่จุดนี้นะครับ วาง เอส แอล ที่หางของแท่งนี้นะครับ คาดการณ์ว่าเขาจะขึ้นไปถึงโซนไหน ก็จะประมาณโซนนี้นะครับ อ่าเราเก็บ สี่ เท่าแล้วกันนะครับ ที่จุดนี้ มาดูกันว่าไปได้ไหมนะครับ เรียบร้อยครับ โดน เอส แอล ทันทีนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเขาไม่ไปเนี่ย เราก็ต้องยอมแพ้นะครับ เมื่อเขาลงมาเคลียร์ เอส แอล แบบนี้ เราต้องรีบ sell ไหมนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ แท่งแดงแท่งนี้ใหญ่มากๆนะครับ ถ้าเขาลงต่อไม่ได้เนี่ย เขาจะกลายเป็นจุด rejection ที่ดีมากๆนะครับ อ่า ดันราคากลับขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเขาปิดเหนือแท่งแดงได้แสดงว่าเจตนาที่จะลงเขาถูกทำลาย เราจะเห็นว่าเขากระโดด gap ขึ้นมาแล้วปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ จุดนี้ผมจะ take action buy อีกครั้ง ระยะกำไรคราวนี้ปรับเป็น สี่ เท่า มาดูกันว่าเขาจะวิ่งไปชนกำไรได้ไหมนะครับ อ่ากราฟดันราคาขึ้นมานะครับ โดยประมาณเนี่ยวิ่งขึ้นมาได้อยู่ที่ สอง เท่าแล้วนะครับ ถ้าเรากลัวนะครับ เราก็แค่เอา เอส แอล นะครับ ที่เคยอยู่บริเวณโซนนี้ เอา เอส แอล ที่เคยอยู่บริเวณโซนนี้นะครับ เลื่อนมากันทุนไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เราจะไม่ขาดทุน แล้วก็ลุ้นกำไรได้นะครับ ไปกันต่อนะครับ ว่าเขาจะไปถึงไหมนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะฮะ ชน ที พี ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิ่งมาจากจุดนี้วิ่งมาเท่าไหร่ จุดเข้าของเราวิ่งมาที่ เจ็ดพันแปดร้อย จุดนะครับ ถือไหวหรือเปล่านะครับ ผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ เทคนิคเนี้ยบอกต่อกันได้นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำได้เหมือนกัน มันไม่ได้ใช้เทคนิคที่ซับซ้อน แต่มันใช้พลังใจ นั่นคือสิ่งที่ซับซ้อนมากกว่าเทคนิคนะครับ การเทรดเรามี ที พี เอส แอล ที่ชัดเจน แค่นี้เราจบเลยนะครับ เดี๋ยวระบบทำงานให้เราเองนะครับ แบบเนี้ยอย่างที่เราเห็นนะโดน เอส แอล ใช่ไหมครับ เราก็กลับมากำไรได้ มันเป็นของคู่กันนะครับ ชน ที พี เสร็จอ่ะเราได้อะไรมาที่จุดนี้ เราได้ swing low นะครับ เห็นไหมครับ เขาทำ low ที่สูงกว่า low เดิมที่จุดนี้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ทำ low ที่สูงขึ้นนะครับ และจุดนี้ก็จะเป็นจุด anchor point ด้วย เราก็แค่ตีไป แค่นั้นเองเดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่าถ้ามันง่ายขนาดนี้ก็รวยกันทั้งโลกแล้ว ตั้งแต่ผมเทรดมาผมเจอคำพูดนี้บ่อยมากๆนะครับ และบทสรุปของคนที่พูดคำพูดเหล่านี้คือ เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับความสำเร็จ เพราะมันแสดงให้เห็นหลายๆด้านครับ ในด้านของสภาวะอารมณ์ ในด้านตรรกะของความคิด การยึดตนเป็นที่ตั้ง และจุดที่มันแย่ที่สุดคือ คนเหล่านี้เขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังล้มเหลว กลับมาดูที่กราฟของเรากันดีกว่าครับ ตอนนี้เรารอให้เขาลงมาสร้าง swing low ที่สามนะครับ ระหว่างทางอ่ะเราจะเห็นจุดนี้นะครับ ตีได้นะครับ เขาเป็นกราฟชุดย่อยในโครงสร้างชุดใหญ่ และเมื่อกราฟวิ่งขึ้นชันแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้โอกาสในการ take action sell ได้เมื่อเขาหลุดโครงสร้างนะครับ มาดูไปพร้อมกันอ่ะหลุดลงมานะครับ ปิดเขียวได้ไหมไม่สามารถปิดได้นะครับ จุดนี้เราต้องรอให้เขาสร้าง price action อีกสักครั้งหนึ่งนะครับอ่ะอย่างเงี้ยนะครับ เราก็แค่ sell เราสวนเทรนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเราเก็บระยะกำไรที่ หนึ่ง เท่าพอ และเราต้องลด lot size เพื่อควบคุมความเสี่ยงให้มากขึ้นด้วยทำไมเราเก็บ หนึ่ง เท่า เพราะแท่งนี้มีหางด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับ มาดูกันว่าจุดนี้จะ ที พี ได้ไหมอ่านะครับ ลงมาทำหางอีกครั้งนะครับ แล้วดีดกลับนะฮะถ้าเริ่มไม่ดีนะครับ มีโอกาสโดน เอส แอล สูงมากๆ ปั้งเข้าไปนะครับ ไม่ลงนะครับ ยังนะฮะเห็นไหมครับว่าเวลาเราสวนเนี่ยเขาจะไหลลงช้ามากๆนะครับ วิ่งชนกำไรได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูกันต่อบ้างนะครับล่วงลงมาได้นะครับ อ่าโอ้โห ลงมาได้ไกลเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็รอนะครับ อ่า แท่งนี้นะครับ อาจจะเป็น price action confirm ไปต่อนะครับ เราจับใหม่มาที่จุดนี้นะครับบริเวณโซนนี้เนี่ยเราแค่คาดการณ์นะครับ เขายังไม่ใช่จุด rejection ตรงจุดนี้ ถ้า take action จริงๆ เราต้องใช้ความเสี่ยงที่ต่ำนะครับ อ่า โดน เอส แอล เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นว่ามันไม่ได้มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเรายอมรับได้เนี่ย เรารู้ว่าผิดปุ๊บก็จบนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ใช่โซนที่เรารอนะครับ เราก็ดูกราฟกันต่อ อ่า ดีดกลับขึ้นมานะครับ มาไม่ถึงโซนอีกแล้วนะครับ เราก็เปิด buy ตามเงื่อนไข แล้วก็ใช้หลอตที่เล็กเช่นเดิมนะครับ มาดูกันว่าออเดอร์นี้จะกำไรได้ไหมนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ กราฟเนี่ยย้อนกลับลงมานะครับ เราดึงโซนขึ้นไปก่อนนะครับ อ่า โซนประมาณโซนนี้นะครับ ดูกันต่อนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ จุดนี้โดน เอส แอล ติดกัน สองออเดอร์เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่เข้าตามโซนนะครับ มาดูกันว่าเขาจะทำ rejection ที่โซนไหมนะครับ ปิดเขียวได้ที่โซนนะครับ รอสร้าง price action ที่สองนะครับ อ่า ขอดูอีกแท่งหนึ่ง อ่า ตบกลับนะครับ ต้องสร้าง price action อีกแท่งหนึ่งนะครับ อ่า แท่งนี้นะครับ เปิด buy นะครับ ระยะกำไรผมเก็บ สาม เท่านะครับ ที่จุดนี้ ดันขึ้นมาได้นะครับ ย่อกลับลงไปอีกครั้งนะครับ หลุดแล้วนะครับ ชน เอส แอล เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จุดนี้ แล้วเขาก็หลุดโครงสร้างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเห็น high ที่ต่ำกว่า high เดิมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเขาจะลงเนี่ยเขาต้องทำ low ที่ต่ำกว่าโซนนี้ เรามองว่าจุดนี้เป็นจุดที่เขาจะเบรกนะครับ ลงไปทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิม แต่ตอนนี้เรามีอะไร เรามี high ที่ต่ำกว่า high เดิม เรามี high นี้นะครับ แล้วก็ high นี้นั่นเองนะครับ เมื่อเรามีสอง high นะครับ เราก็ตีมาแบบนี้ เพไป อ่าไหลลงมาได้นะครับ จุดเนี้ยผม sell เข้าไปเลยนะครับ ระยะกำไรก็เก็บประมาณ สอง เท่านะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ มาดูไปพร้อมกันนะครับ ไหลลงมาทันทีนะครับ ยังไงครับออเดอร์นี้จะชน ที พี ได้ไหม อีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ชน ที พี ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่มีความชัดเจนในเงื่อนไขของจุดเข้าและจุดออกนะครับ เก็บสถิติแล้วมีระยะ Risk Reward Ratio ที่คุ้มมากๆนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ สองถึงสิบ เท่าเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนี่คือสถิตินะครับ และสถิติไม่เคยกำหนดอนาคต แค่เราสามารถใช้เพื่ออ้างอิงในการคาดการณ์ได้เท่านั้น เราจึงต้องมีการบริหารจัดการเงินทุน ควบคุม lot size ควบคุมจิตใจ แล้วมีวินัยในการเทรดให้มากกว่าคนทั่วไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ ทู เค Trading สวัสดีครับ